คนทำงานไม่เก่งเอาจริงนะชีวิตเมียฝรั่งเนี่ยมีครอบครัวพี่น้องนะคะ บางคนคือคำอ้างข้ออ้างคำว่าทำงานไม่เก่งทำอะไรก็ล้ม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 พี่ก็คอยล้างคอยเช็ดนะคอยดูแลอันเนี้ยฟังอีกทีนะคะการคนทำงานไม่เก่งแต่พยายามที่จะทำแล้วเขาก็ดิ้นรนที่สุดของที่สุดที่ช่วยครอบครัวเขาแล้วเนาะแล้วถึงเวลาไม่พอจริงๆอันเนี้ยเราเสริมเอาจริงๆพวกเราภูมิใจนะยายจ๋าก็ภูมิใจนะคะมีพี่มีน้องที่เขาขยันเขาต้องสู้เขาต้องลุย เนาะจากการเราต่อยอดให้กับเขาเขาก็สู้มาตลอดไม่ได้มาอุ้มตลอดเวลานี่คือหัวใจถ้าครอบครัวคนไหนได้นะคะมันก็ดีไปแต่ในมุมมองว่าบางครั้งเนาะล้มลุกคลุกคลานนะคะหลังจากต่อยอดบางทีบ้านเราอะชาวสวนอันเนี้ยยายจ๋าเข้าใจเลยพี่ๆน้องๆยายจ๋าเนี่ยทำงานในไร่ในสวนเนาะบางทีลงทุนไปไม่ได้อะไรเลยนะคะกลายเป็นหนี้เพิ่มเติมเนาะมันก็เป็นจุดที่ ไม่ไหวจริงๆเราก็ต้องปล่อยให้เขารับผิดชอบไปนะคะแต่ประเภทที่ไม่ยอมทำอะไรเลยนะไม่ยอมดิ้นรนเลยรอแต่เมียฝรั่งส่งให้ รอแต่คนได้ชื่อว่า พี่สาวหรือแม่ นะให้แถมสร้างปัญหา เนาะตามล้างตามเช็ดแบบนั้นน่ะเจ็บปวดเด้ ฟังแล้วก็ทุกข์ใจบ่ว่าหัวอกคนเป็นแม่หรือพี่หรือนะคะ น้องเนาะที่ได้ชื่อเมียฝรั่งที่เรามาพูดคุยกันวอนถึงครอบครัวพินิจพิจารณาดูสินะจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไร การที่เราผลักดันหรือลงทุนให้แล้วต่อสู้ต่อไปเผื่อต่อยอดให้กับตัวเองอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะมันจะมีสักกี่คนแต่ก็เนาะเราก็ไม่เหมารวมนะคะแยกไปเป็นเคสถ้าไม่ใช่เรื่องของเราหรือสิ่งที่ตัวเองไม่เป็นนะช่วยนำเสนอเพิ่มเติมต่อยอดให้กับยายจ๋าด้วยนะคะพี่น้องทางไทยที่เข้าใจเมียฝรั่งแล้วช่วยกันนะสร้างช่วยกันหาช่วยกัน แบ่งปันให้ถูกต้องและเป็นธรรมกับเมียฝรั่งเนาะเติมเสริมให้กับยายจ๋าด้วยไอ้ประเภทที่ไม่คิดจะทำอะไรเลยแต่สร้างปัญหาเนี่ยให้คนไกลนอนร้องไห้ ห่วงและเอาชีวิตมาขู่นี่ก็เหมือนกันปรับเถอะก่อนที่เมียฝรั่งหรือว่าแม่ของท่านหรือว่าพี่ของท่านจะตายหนีแล้ววันข้างหน้าท่านจะไม่มีที่จะอยู่เอาจริงๆอันนี้พูดจากใจนะอันนี้พูดจากความรู้สึกที่ยายจ๋าได้สัมผัสกับทุกเรื่องราวเนาะอ่ะโดบดูแลสุขภาพกันเด้อเมียฝรั่งก็ได้นะคะ มีโอกาสเฮ็ดอย่างก็เฮ็ดเนาะดูแลนะคะสุขภาพเพื่อที่ได้อยู่โดนๆรับผิดชอบปัญหาที่เจ้าของ อะไรยอมรับต้องว่าอย่างนั้นนะว่าเป็นกรรมต้องชดใช้นะเพราะฉะนั้นสุขภาพต้องแข็งแรงสิได้อยู่เฮ็ดโดนๆนะคะดูแลเขาไปนานๆนะคะพี่น้อง หอมขิง เปรี้ยวมะนาว อมหวานกลมกล่อมส้ม เฮ้อเข้าทาด้วยเนี่ยแต่ว่ากินผิดเวลาไปหน่อยอ่ะมื้อแรกทดลอง สิเข้าส้วมกันบ่เดี๋ยวสิมาเล่าสู่กันฟัง <laughs> ไปไป